ใส่บาตรทุกครั้งอย่าลืมใส่สิ่งนี้ไปด้วยนะ จากปากคนตายแล้วฟื้น คุณตาเล่าว่าบุญที่ทำไว้ตอนยังมีชีวิต ทุกอย่างได้รับหมดเลยนะ แต่ไม่ได้เพียงของสิ่งนี้เท่านั้น เพราะตาไม่เคยนำไปใส่บาตรเลย สิ่งของที่ว่านั้นคืออะไร ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อประมาณ 30-40 ปีที่ผ่านมา มีเรื่องเล่าว่า มีคุณตาท่านหนึ่งหลับฝัน ซึ่งชาวบ้านแถวนั้น หรือตัวเองเรียกว่า ตายแล้วฟื้นขึ้นมา โดยคุณตาได้บอกไว้ว่า วิญญาณของตนนั้นได้หลุดออกจากร่างไป และได้รับผลทุกอย่างที่คุณตาท่านได้เคยทำบุญมา ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน ทุกอย่างที่คุณตาเคยใส่บาตรมีครบทุกอย่างเลย ยกเว้นน้ำ